เราสัญญากับทุกคนไว้ว่าเราจะทำข้าวยาคูให้ทุกคนได้เห็นเนาะทุกคนก็เอ่อมีอะไรบ้างเนาะมีถั่วเขียวงาดำแล้วก็ข้าวกล้อง ใครจะใช้ข้าวกล้องแบบไหนก็ได้ ส่วนเรามีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่เนาะก็เดี๋ยวเราตวงถั่วเขียวก่อนหนึ่งช้อนเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะทุกคนหนึ่งช้อนเท่ากับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ปริมาณมากเนาะทุกคนพอเวลาต้มไปเนี่ยมันจะอืดขึ้นเต็มหม้อเลยทุกคนใช้ใครจะใช้หนึ่งช้อนลองก่อนก็ได้เนาะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยมิลลิลิตรก่อนก็ได้อย่างละหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนาะทุกคนก็คือถั่วเขียวนี่ล้างทำความสะอาดอย่างดี จนน้ำใสอะประมาณอุ้ยล้างไปประมาณสี่ห้าห้ารอบอะทุกคนเออนั่นแหละก็ล้างจนแบบเอ่อไม่มีไม่มีสีขึ้นมาเลยจนน้ำใสอะเออแล้วทีนี้เราก็ใช้น้ำร้อนในการแช่เนาะมันจะนุ่มกว่าเนาะทุกคนเวลานี่มันจะเอ่อพอถั่วเขียวมันมันได้รับความร้อนมันก็จะบานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้เป็นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ที่เรามีเนาะปริมาณเท่ากันก็คือหนึ่งช้อนนี่ก็คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรหรือเรียกว่าหนึ่งดิสลิตรนะทุกคนเออใช้ใช้ทั้งหมดสามช้อนเนาะเพราะเราทำหม้อหนึ่งเลยหม้อใหญ่เลยนะทุกคนเรากินสองคนกับอเล็กก็คือกินมื้อเช้าอาจจะไปกินมื้อค่ำถ้วยสักถ้วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ล้างไปประมาณ สองสาม น้ำเหมือนกันจ้ะแต่ว่า อ่าเราไม่ล้างมากเดี๋ยวข้าวอ่ะวิตามินมันออกหมดมันไม่เหมือนถั่วเขียวที่เป็นเม็ดๆนะทุกคนเออนั่นแหละก็ล้างไปจ้ะก็ทำความสะอาดจริงๆแล้วใครจะไม่แช่ก็ได้นะทุกคนก็คือต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาทั้งสามอย่างลงไปเลยแค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวก็ได้แต่ด้วยที่เราแช่เหตุผลก็คือเอ่อเราจะไม่ใช้แก๊สในการต้มนานเนาะทุกคนเราจะไม่ใช้ <laughs> เพราะว่ากว่าถั่วเขียวมันจะมันจะสุกมันจะบานมันจะนุ่มมันจะเปื่อยเนี่ยมันใช้เวลานานมากเราเลยต้องต้องช่วยช่วยเหลือมันด้วยการแช่น้ำร้อนไว้ทิ้งไว้หรือใครจะทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้จ้ะก็คือแช่น้ำไว้ทิ้งไว้ทั้งคืนก็ได้แล้วเช้าก็มาต้มหรือแช่ตอนเช้าไปทำตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้จ้ะส่วนเราลัดขั้นตอนด้วยกันแช่น้ำร้อนประมาณสาม สามชั่วโมงอะจ้ะส่วนงางาดำเนี่ยเราเราทำ เราทำทั้งสองอย่างเลยนะคือล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเอาไปต้มรวมเลยกับอันที่จะทำให้ดูนี่คือเราเอ่อเราเอาฝุ่นมันออกเสร็จแล้วเราเอาไปคั่วทุกคนเราเอาไปคั่วให้มันหอมคือได้ทั้งสองอย่างถามว่ารสกลิ่นชาติอะไรมันมันเปลี่ยนมากไหมอะไรเงี้ยก็ไม่มากเนาะพอต้มรวมกันแล้วมันก็เปื่อยรวมกันมันก็ มันก็ไม่ได้มันมันไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายกับกับคั่วหรือไม่คั่วนะทุกคนเราวันนี้เราจะคั่วเราเลยเออปัดฝุ่นออกหน่อยอะไรเงี้ยเออพัดเอาฝุ่นออกหน่อยอะไรมันก็มีดำๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเออนั่นแหละก็เดี๋ยวเราเอาไปคั่วจ้ะ คั่วตามชอบให้หอมนะทุกคนพอพอได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มกว่านั้นอีกเนาะเราก็จะรู้ว่ามันสุก
อันนี้ถั่วเขียวที่เราแช่ นิ่มมากนิ่มน้อยแล้วแต่ เดี๋ยวเราจะล้างอีก ต้มน้ำเรียบร้อยน้ำเปล่าเลยจ้ะ ใส่ถั่วเขียวลงไป ส่วนข้าวนี้ที่เราแช่เราไม่ต้องเอาน้ำทิ้งนะทุกคนวิตามินอยู่นี่แหละเพราะเราล้างทำความสะอาดแล้วเทลงไป อันนี้งาดำที่เราคั่วก็ใส่ ลงไป ก็ ต้มไปจ้ะ ถ้าน้ำมันแบบว่าเออ ลดลงเนาะ ถ้าน้ำมันเหือดก็เติมน้ำได้เรื่อยๆจ้ะทุกคนโอเคต้มไปจ้ะ พอมันเออเออ มันเละแล้วเนี่ยเราก็กรองเอาแต่น้ำก็ได้หรือเราจะต้มให้มันเละรวมไปด้วยกันเลยก็ได้ แต่ว่าของเรานี่เราจะตักใส่นี้จะปั่น เราจะปั่นนะทุกคน ไปแบบนี้แล้วทุกคนนี่ เดี๋ยวขอปั่นให้หมดก่อนนะ โอเค แล้วก็นี่ด้วยทุกคน นี่ ที่เราปั่น ใส่ลงไป นี่จ้ะทุกคน ก็ต้มไปอีกสักระยะหนึ่งนะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะประมาณนี้ โหน่ากินมากแล้วตอนนี้หอมนะเล็กเนาะ
หลังจากที่เราต้มมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะทุกคนมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ใครที่ชอบข้นๆก็ตามสะดวกใครที่ชอบเป็นน้ำๆก็เพิ่มน้ำได้ตามสะดวกส่วนเราเพิ่มไม่ได้แล้วจ้ะเพราะว่าเต็มหม้ออันเนี้ยจ้ะทุกคนจ๋าบอกทุกคนไว้ว่าไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะถ้าจะทำเยอะๆต้องใช้หม้อใหญ่ๆเลยนะทุกคนใช้น้ำแบบเป็นถังๆเลยถังบ้านเรานั่นแหละเออเพราะว่ามันจะฟูมันจะอืดขึ้นมาเยอะมากใครที่ลองทำก่อนให้ลองแบบเอ่อหนึ่งร้อยมิลลิลิตรก่อนเนาะทุกคนก็คือจะได้แบบปริมาณเยอะเหมือนกันนะดูเราโอเคเดี๋ยวเราจะพักให้มันเย็นสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปกรอกใส่ขวดจ้ะ
นี่จ้าทุกคนกรอกใส่ขวดแล้วเนาะก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนี่ยังเหลือเยอะเลยทุกคนเหลือครึ่งหม้ออ่ะเออ ก็ เอาไปแช่เย็นแล้วก็กินเย็นก็ได้ดื่มเย็นก็ได้กินเย็นก็ได้หรือเอาออกจากตู้เย็นก็มาอุ่นเพิ่มก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยเนาะทุกคนสรรพคุณของยาข้าวยาคูอยากให้เออ เดี๋ยวจะมีคนถามคือ ให้ทุกคนค้นหาเองว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างเนาะทุกคนเราเราไม่เราไม่กล้าแนะนำใครเนาะเพราะเราก็ไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เนาะทุกคนเออก็ค้นหาดูอ่านดูว่าสรรพคุณมีอะไรบ้างช่วยอะไรบ้างเนาะทุกคนก็ตามนั้นจ้ะทุกคนจ้าก็นี่ <laughs> ได้อีกแล้วก็นี่ก็ได้อีกขวดมันมีแค่นี้จ้ะทุกคนจ้ะขวดเล็กๆแบบนี้มันมีแค่นี้ก็เลยได้แค่นี้จ้ะน่ะข้าวยาคูทำให้ดูแล้วนะมาตามสัญญาจ้ะทุกคนจ้ะนั่นแหละฝากคลิปไว้สำนี้จ้ะบ๊ายบาย